สวัสดีครับ ผมอาจารย์นิวนะครับ วันนี้อาจารย์นิวจะมาแนะนำ extension ตัวหนึ่งที่จะช่วยตรวจสอบการเข้าเรียนออนไลน์ของผู้เรียนที่มีชื่อว่า Attendance for Google Meet นะครับ Extension ตัวนี้จะสามารถตรวจสอบการเข้าเรียน เวลาที่นักเรียนออกจากห้องเรียน และนักศึกษาที่ไม่เข้าเรียนได้ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการใช้งานกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ การติดตั้ง Attendance นะครับ โดยให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็ทำการค้นหา Attendance for Google Meet นะครับ พิมพ์ตามนี้ได้เลย กด Enter เพื่อค้นหานะครับ เราจะใช้ลิงก์ที่สองนะครับ ลิงก์แรกจะเป็นโฆษณา วิธีติดตั้งง่ายมากนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Add to Chrome ครับ จะมี Pop up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกเพิ่มส่วนขยายนะครับ จากนั้นที่มุมขวาบนนะครับ จะมี Attendance ปรากฏขึ้นมาใน Google Chrome ของเราครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราต้องมีรายชื่อนักเรียนที่จะใช้ในการเข้า Classroom ก่อน ซึ่งเราสามารถดึงรายชื่อนี้จาก Google Classroom ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาไล่พิมพ์เองทีละคนนะครับ โดยเริ่มต้นจากการเข้าไปใน Classroom ห้องที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราจะเข้าไปดูที่ใบงานที่เราเคยให้นักเรียนทำนะครับ ใบใดก็ได้นะครับ กดเข้าไปที่เกรดนะครับ ที่เคยให้คะแนนไปแล้วนะครับใบงานที่เราจะทำนี้ครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเด็กส่งงานหรือไม่ส่งงานหรือให้เกรดแล้วนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ โดยขั้นตอนของเราต่อไปนะครับ ก็คือกดเข้าไปที่ปุ่มฟันเฟืองที่มุมด้านขวาบนนะครับ เลือกอันแรกนะครับ Copy all grade to Google Sheet นะครับ เมื่อคลิกหน้านี้เข้าไปแล้ว Google จะทำการ Export คะแนนของนักเรียนนะครับ พร้อมรายชื่อที่นักเรียนใช้ใน Classroom ออกมาให้เราทั้งหมดนะครับ แต่จากตารางนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวที่ Export ออกมานะครับ จะเอานามสกุลขึ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยไปแสดงเลขที่กับชื่อที่ด้านหลังใช่ไหมครับ ซึ่งจะไม่ตรงกับเวลาที่นักเรียนเข้า Meet ที่จะขึ้นต้นด้วยชื่อ แล้วก็ตามด้วยนามสกุลนะครับ เราจะต้องทำการสลับ สอง คอลัมน์นี้ก่อนนะครับ วิธีการก็คือทำการคลุมรายชื่อของนักเรียนทั้งหมดนะครับ ทั้งสองคอลัมน์เลย จากนั้นคลิกขวานะครับ กด Copy นะครับ แล้วเราเปิด Excel ขึ้นมานะครับ จากนั้นกด New Blank Worksheet นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ เซลล์ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl V เราก็จะได้ข้อมูลเข้ามาอยู่ใน Excel แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะทำการเลือกที่คอลัมน์ A ทั้งหมด โดยจะคัดลอกคอลัมน์นี้ไปไว้ด้านหลังนะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่ตัว A นะครับ แล้วก็ให้ขึ้นลูกศรสีดำชี้ลงมา แล้วก็คลิกไป หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl X นะครับ เพื่อเป็นการคัดนะครับ เสร็จแล้วเราไปคลิกที่ เซลล์ ซี หนึ่ง นะครับ จากนั้นกด Ctrl V เพื่อวางครับ เราก็จะได้ชื่อที่ตามด้วยนามสกุลแบบนี้นะครับ ก็สามารถจัดเซลล์ให้เราสามารถเห็นชื่อได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมจะทำการ Copy คอลัมน์ B กับ C นะครับ ไปไว้ที่ตำแหน่ง A เพื่อให้อยู่ที่สุด เท่านี้นะครับ ก็จะได้รายชื่อนักเรียนที่มีทั้งชื่อและนามสกุลครับ ขั้นตอนที่ สาม นะครับ คือการนำ Attendance เข้าไปใช้ใน Meet ของเรานะครับ โดยเราเริ่มจากเข้าไปที่ Link Meet ใน Classroom ของเรานะครับ ห้องที่เราต้องการจะสอน เมื่อเราเข้ามาในโปรแกรมนะครับ เราจะสังเกตที่มุมด้านขวาล่างนะครับ จะมีสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับ คือรูปคนยกมือนะครับ อันนี้คือส่วนเสริมที่เราติดตั้งเข้ามานะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปที่ตัวนี้ได้เลย ตอนนี้จะยังไม่มีคลาสที่เราใช้งานอยู่นะครับ ให้เรากดที่ add class นะครับ เพื่อเพิ่มห้องเรียนนะครับ เพื่อแยกนักเรียนแต่ละห้องออกจากกัน จากนั้นใส่ชื่อห้องเรียนนะครับ ต่อไปนะครับ student name นะครับ เราจะใช้จากไฟล์ Excel ที่เราทำไว้ในตอนแรกนะครับทำการคัดลอกข้อมูลทั้ง สอง คอลัมน์นะครับ คลิกขวากด copy นะครับ แล้วก็กลับมาที่ Meet ของเรานะครับ ไปที่ช่อง student name แล้วก็คลิกขวาวางนะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่ม save ด้านบน เราก็จะได้รายชื่อของนักเรียนทั้งห้องแล้วครับ ครับ ต่อไปนะครับ เพิ่มในส่วนของการ export นะครับ ให้เราคลิกไปที่มุมขวาบนนะครับ ที่เป็นรูปจิ๊กซอว์ กดไปที่ Google Attendance นะครับ จะมี pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราสังเกตคำว่า export on leave นะครับ จะมีสวิตช์ให้เราเลือกกดอยู่นะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้ง Attendance นะครับ ขั้นที่ สี่ นะครับ คือขั้นตอนการใช้งานครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาใน Google Meet ของเราแล้วเนี่ย เราสามารถกดที่ไอคอนด้านล่างนะครับ ที่เป็นรูปคนยกมือเพื่อดูสถานะของนักเรียนได้ โดยสีเขียวนะครับ แปลว่านักเรียนยังอยู่ในห้องเรียนอยู่นะครับ สีเหลืองคือนักเรียนเคยเข้ามาในห้องเรียนแล้วก็ได้ออกไปแล้วนะครับ รายชื่อที่ขึ้นสีแดงจะแปลว่าผู้เรียนไม่เข้ามาใน Google Meet นั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อนักเรียนออกจากห้องไปแล้วครับ เมื่อเราปล่อยนักเรียนแล้ว สุดท้ายเราสามารถ Export ข้อมูลการเข้าเรียนของนักเรียนออกมาได้นะครับ ด้วยการกดที่ปุ่ม Export ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ รอมันโหลดสักครู่นะครับ ก็จะมีแท็บขึ้นมาด้านล่างนะครับ เราสามารถคลิก Open เพื่อเปิดไฟล์สรุปได้เลย ในไฟล์นี้ก็จะมีข้อมูลของเวลาที่นักเรียนเข้าเรียนนะครับ เป็น time in แล้วก็ time out นะครับ เป็นเวลาที่นักเรียนออกนะครับ แล้วก็มี off join นะครับ ว่านักเรียนเข้าเรียนห้องนี้กี่ครั้ง แล้วก็ minute present นะครับ ว่านักเรียนอยู่ในห้องเรียนทั้งหมดกี่นาที ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ Attendance for Google Meet นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ